สวัสดีค่ะ ดิฉันอุ่มเรืองดา และนี่คือ CA Talk คุณกำลังฟังรายการวาไรตี้ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตของเด็กนิเทศศาสตร์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ CA Talk พบกับดิฉัน อุ่มเรืองดา รับหน้าที่เป็นเพื่อนคุยประจำรายการเช่นเคยค่ะ โดยรายการของเราก็จะนำประสบการณ์เกี่ยวกับชีวิตเด็กนิเทศศาสตร์ มาฝากเป็นประจำเช่นเคย และอาจเป็นประโยชน์ให้คนที่สนใจอยากจะมาเรียนสาขานิเทศศาสตร์ รวมทั้งท่านผู้ฟังจากทางบ้านที่ต้องการข้อมูลที่เป็นประโยชน์ค่ะ ช่วง CA Talk
หลายๆ คนอาจจะกลัวไมค์นะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นเป็นนักพูดยังไง วันนี้เรามีแขกรับเชิญมากความสามารถ สาวสวยหุ่นดี มาพร้อมกับน้ำเสียงอันทรงพลัง แขกรับเชิญของเราวันนี้ก็คือ คุณน้ำอ้อยมุทิตาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณน้ำอ้อย
สวัสดีค่ะ
มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ คุณน้ำอ้อยเรียนอยู่ชั้นปีไหนแล้วคะ
ปี 4แล้วค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องถามคุณน้ำอ้อยว่าทำไมถึงเลือกที่จะเรียนสาขานิเทศศาสตร์คะ
อุ๊ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าน้ำอ้อยเนี่ยเป็นคนที่ชอบแสดงออกมากเป็นคนที่ชอบแสดงชอบพูด
ค่ะ
ชอบจับไมค์ชอบชนิดที่แบบว่าชอบที่คนเขามองเราอะค่ะตามบนเวทีตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยชอบก็เลยมีความรู้สึกว่าเออถ้าฉันเลือกที่จะเรียนสาขาวิชานิเทศศาสตร์เนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก
ตอบโจทย์อือฮึค่ะ
ค่ะ
แล้วเอกที่เรียนเนี่ยคือเอกประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะน้ำอ้อยเรียนเอก PR ประชาสัมพันธ์ค่ะ
แล้วเพราะอะไรถึงเลือกจะเรียนเอกนี้
เอกนี้เราก็รู้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าชื่อมันก็บอกแล้วว่าเอก PR ประชาสัมพันธ์แน่นอนค่ะที่น้ำอ้อยเลือกเรียนเนี่ยก็เพราะว่าน้ำอ้อยเนี่ยชอบพูด
ค่ะ
การเรียนประชาสัมพันธ์นะคะเราจะได้ทำงานจะได้ฝึกฝนตั้งแต่เราเรียนอยู่เลยค่ะจะได้พวกพูดตามงานต่างๆเป็นพิธีกรของคณะบ้างของสาขาบ้างแล้วก็จะได้ทำงานเกี่ยวกับพวกหน้ากล้องค่ะออกหน้ากล้องบ่อยๆ
อือฮึ ค่ะ
อา
ก่อนอื่นเนี่ยก็คือคุณน้ำอ้อยเนี่ยไม่กล้าที่จะหมายถึงว่าไม่กล้าที่จะพูดเลยแล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนให้คุณน้ำอ้อยเนี่ยกล้าพูดมากขึ้นคะ
อา อันนี้ต้องเท้าความไปก่อนเลยนะว่าน้ำอ้อยอะเป็นคนที่ไม่กล้าพูด
ค่ะ
เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเนาะแล้วก็มีความรู้สึกว่าอายอะเขินอายจะพูดอะไรก็เหนียมอายไปหมดเลยนี่ขนาด
อือฮึ
กลับไปบ้านต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ
คุณแม่บอกว่าให้ยกมือไหว้ญาติๆเงี้ยดิฉันเหนียมอายดิฉันไม่ยกมือไหว้ดิฉันอายเขินอายมากใช่เป็นคนที่แบบขี้อายมาก
ค่ะ ขี้อายมาก อือฮึ
แต่ว่าทางบ้านเขาก็จะแบบคอย support ให้เราเนี่ยเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคอยกระตุ้นแล้วเผอิญมันมีวันหนึ่งน้ำอ้อยเป็นเด็กที่ชอบล่าของรางวัลไม่ว่าจะงานวันเด็กปีใหม่งานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่อะไรแล้วแต่
ค่ะ อือฮึค่ะ
น้ำอ้อยเป็นคนที่ชอบล่าของรางวัลมากแล้วน้ำอ้อยไปเห็นพี่ MC คนหนึ่ง
ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่สวยมาก ซึ่งตอนนั้นน้ำอ้อยก็ไม่รู้นะว่างานแบบเนี้ยอาชีพแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
งานแบบนี้ยังไงเดินสายไหนถึงจะเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยน้ำอ้อยชอบมากมีความรู้สึกว่าฉันชอบผู้หญิงคนนี้จังเลยฉันอยากจะเป็นแบบพี่ผู้หญิงคนนี้
ไปสนใจเขา ค่ะ
เรามีความสนใจก็เลยพอเราขึ้นมัธยมปลาย ก็เลยแบบไปหาข้อมูลว่าเอ๊ะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเนี่ยนะเขาได้เปิดสอนในสาขาวิชาอะไรบ้างที่มันเหมาะกับเราที่มันสานต่อเกี่ยวกับพวกงานพูด
ค่ะ
เราก็เลยไปเห็นว่าอ้าวเขาเปิดสอนในสาขาวิชานิเทศศาสตร์
ค่ะ
แล้วเผอิญไปดูอีกทีนึงเอ้ามันมีเอก PR ประชาสัมพันธ์ด้วยก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละมันตอบโจทย์กับเรามากจริงๆเพราะว่าเรามีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆมีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กว่าอุ๊ยฉันอยากจะเป็นเหมือนพี่คนนี้มากๆอยากจะพูดเก่งอยากจะแต่งตัวสวยๆยืนอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าเลือกเรียนอันนี้ดีที่สุดค่ะ
เข้าทางเราเลย ค่ะ
ก็คือในตอนแรกคุณน้ำอ้อยไม่กล้าที่จะแสดงออก จนวันหนึ่งคุณน้ำอ้อยเนี่ยไปเจอพี่ MC คนหนึ่งซึ่งทำให้คุณน้ำอ้อยเนี่ยเป็นจุดประกายของการอยากจะเป็นนักพูดนั่นเอง
แล้ววิธีการฝึกฝนทักษะการพูดของคุณน้ำอ้อยเนี่ยเริ่มจากตรงไหนบ้างคะ
ถ้าเอาจริงๆว่าน้ำอ้อยเริ่มพูดยังไงก็คืออันดับแรกน้ำอ้อยเริ่มเป็นพิธีกรตามงานโรงเรียน
ค่ะ
เป็นพิธีกรตามงานโรงเรียนเลยเป็นประธานนักเรียนด้วยคือมีอะไรเราเสนอตัวพูดได้ว่าเราเสนอตัว
ค่ะ
ต้องบอกว่าเราเสนอตัวเขาให้เราไปพูด ประชาสัมพันธ์เชิญชวนนู่นนี่นั่นเราก็
ค่ะ
ไม่มีใครยกมือเราก็ยกมือ งานอะไรเราจะยกมือเสนอหน้าก่อนตลอดเลยเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราอะได้ฝึกปฏิบัติ
ค่ะ
เราจะเขาเรียกว่าอะไรเก็บแต้มก่อนเพื่อนๆ
ใช่มันจะเพิ่มประสบการณ์ ค่ะ
ดิฉันชอบแบบนี้นั่นเลยค่ะดิฉันก็เริ่มที่จะเป็นพิธีกรตามโรงเรียนก่อนอันดับแรกพอเป็นพิธีกรตามโรงเรียนเสร็จปุ๊บดิฉันก็เริ่มที่จะทำงานเกี่ยวกับสาย
ค่ะ
MC รับงานค่ะรับงานอีเวนต์รับงานข้างนอกแล้วก็จะมีของในส่วนงานมหาวิทยาลัยงานของสาขาคณะอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ เนี่ยอยากจะถามมากว่าคุณน้ำอ้อยเนี่ยไปพัฒนาความมั่นใจมาจากตรงไหนเพราะว่าแรกๆที่เจอกันเนี่ยไม่ได้เห็น คุณน้ำอ้อยเนี่ยแบบว่าโชว์อะไรแบบนี้เลยพอไปเห็นคุณน้ำอ้อยออกงานเนี่ยรู้สึกว่าคุณน้ำอ้อยมีความมั่นใจมากคุณน้ำอ้อยไปเอาความมั่นใจมาจากไหนคะแล้วพัฒนายังไง
โอ้โฮอันนี้นะต้องบอกเลยว่าคนทุกคนนะคะจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะ อย่างที่น้ำอ้อยเคยบอกเมื่อก่อนน้ำอ้อยเป็นเด็กที่ขี้อายแล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเองพอมันมาถึงจุดจุดหนึ่งอะมันทำให้เรารู้สึกว่าการที่เราขี้อายไม่กล้าออกไปมองโลกข้างนอกแบบอยู่แต่ในกะลาน้ำอ้อยเป็นแบบนั้นนะตอนเป็นเด็กอะน้ำอ้อยอยู่แต่ในกะลาไม่กล้ามองคนข้างนอกไม่กล้าออกไปเปิดประสบการณ์แต่พอวันหนึ่งอะเราได้ลอง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ไปเปิดประสบการณ์ดู ไปทำในสิ่งที่มันไม่เคยทำดู
อือฮึ
ลองแบบสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง แล้วมันได้เสียงตอบรับจากคนรอบข้างมาว่า เฮ้ย เราทำดีนะ ได้คำชื่นชมมา หรือว่าจะเป็นคำ คำเรียกเขาเรียกว่าอะไรคำบ่นบ้าง มีด่าบ้าง
ค่ะ
แต่เขาก็เน้นสอนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออการที่เรามีความมั่นใจแล้วก็กล้าแสดงออกไปอะมันดีกว่าการที่เราอยู่เฉยๆแล้วไม่ได้พัฒนาตัวเองเลย
อือฮึ
แล้วพัฒนาตัวเองทีละขั้นทีละขั้นอย่างน้อยๆเราก็ไม่ได้ย่ำอยู่กับที่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรอะ ความมั่นใจเนาะ
ค่ะ
ความมั่นใจของตัวเองมันต้องเอามาจากข้างในเนาะจะบอกว่าเอามาจากสิ่งรอบข้างหมดทุกอย่างมันก็ไม่ได้เราต้องดึงความมั่นใจออกมา
อือฮึ ค่ะจริงๆทุกคนก็มีความมั่นใจเนาะแต่ว่าเพียงแค่ไม่ได้ดึงมันออกมาใช้เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ แต่ต้องดึงมันออกมาใช้นะคะถ้าสมมุติว่าจะทำงานในสายอาชีพแบบนี้หรือว่าสายงานแบบไหนก็ช่างเราจะต้องมีความมั่นใจเป็นของตัวเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะในการสร้างความมั่นใจในตนเองเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะคะอย่างที่คุณน้ำอ้อยได้บอกมาก็คือการสร้างความมั่นใจเนี่ยเราเนี่ยลองหาประสบการณ์ดูลองพูดเยอะๆลองหัดทำบ่อยๆลองรับงานเยอะๆเลยเพื่อที่จะสร้างประสบการณ์ของตนเองและสร้างความมั่นใจของตนเองนั่นเองค่ะ
มีอีกหนึ่งคำถามเลยก็คือประสบการณ์การเรียนประชาสัมพันธ์ของคุณน้ำอ้อยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ประสบการณ์การเรียนเหรอ ช่วงปี1แรกๆเนาะมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะแบบงูๆปลาๆไม่ค่อยรู้ตาสีตาสาอะไร
ค่ะ
แต่พอเราเริ่มเรียนไปเรื่อยๆมันก็จะมีความรู้สึกว่าเออพอเรียนเข้าแล้วเราอะเรียนในสิ่งที่เรารักเราชอบ มันเหนื่อยนะแต่มันก็มีความสุขนะ
ค่ะ
มันมีความสุขมันสนุกที่ได้ออกมาพูดได้ออกมาอะไรแบบเนี้ยแล้วเราต้องบอกก่อนว่าสาขาเราอะมันมี2เอกนะ
อือฮึ ค่ะ
มีเอก PR ประชาสัมพันธ์ที่น้ำอ้อยเรียนแล้วก็จะมีเอกวารสารศาสตร์และสื่อดิจิทัล
ใช่ ค่ะ
เอกประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาก็จะเรียนในส่วนของการพูด
อือฮึ
พูดหน้ากล้องฝึกบุคลิกภาพของตัวเองให้ดูดีเป็นแบบไหนจะเดินหลังค่อมไม่ได้นะเดินหลังค่อมไม่ได้เลยจะต้องปรับ
ค่ะ
mindset ของตัวเองเนี่ยให้ดีอยู่ตลอดเวลามองโลกในแง่ดี ทำงานหน้ากล้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองแต่ว่าส่วน เรียน วารสารศาสตร์และสื่อดิจิทัลอันเนี้ยเขาก็จะเน้นในเรื่องของการเป็นผู้กำกับเป็นตากล้องผู้เขียนบท ผู้เขียนข่าวบทละครอะไรแบบนี้มันก็จะแบ่งความถนัดของนักศึกษาออกแต่ละด้านค่ะ
ค่ะ ค่ะอันนี้มันก็เป็นคำตอบให้สำหรับน้องๆนะคะที่สนใจอยากจะเรียนนิเทศศาสตร์แต่ไม่ทราบว่าประชาสัมพันธ์เนี่ยเรียนอะไรวารสารเรียนอะไรพี่น้ำอ้อยก็ได้ให้คำตอบน้องๆมาแล้วนะคะ
อา
ทางเรานะคะรู้มาว่าคุณน้ำอ้อยเนี่ยมีงานทำระหว่างเรียนด้วยคุณน้ำอ้อยทำงานอะไรอยู่คะ
ใช่ค่ะน้ำอ้อยทำงานระหว่างเรียนด้วยน้ำอ้อยก็จะรับพวกงาน MC ค่ะงาน MC พิธีกรวิทยากรโฆษกค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็จะรับงานพวกหน้ากล้อง อย่างพวกถ่ายโปรโมทบ้าง
ค่ะ
ถ่ายโปรโมทสินค้าอาหารเครื่องดื่มอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วตอนคุณน้ำอ้อยรับงานเนี่ยแล้วเวลาเรียนเนี่ยคุณน้ำอ้อยแบ่งยังไงคะเวลารับงานกับเวลาเรียน
อันดับแรกเลยนะคะเราก็ต้องดูตารางเวลาเรียนของเราก่อน ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการเรียนต้องมาเป็นที่หนึ่ง
ค่ะ
เวลามีงานเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องดูตารางเรียนของเราเนาะ
อือฮึค่ะ
ดูว่ามันตรงกับวิชาไหนบ้างแล้วก็รู้เนาะว่าเรียนในมหาลัยเราไม่ได้แบบว่าเรียนทั้งวันจะเรียนแบบเรียนเช้าเรียนบ่ายอะไรแบบนี้เราก็ต้องดูว่างานที่เขาให้มาเนี่ยเป็นงานช่วงเช้าหรือเปล่าหรือว่าเป็นงานช่วงตอนกลางคืน
ค่ะ ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่ามันเป็นงานเร่งด่วนแบบจริงๆเลยเป็นงานเร่งด่วนแบบรีบๆเลยคือเขาจองตัวเราไว้แล้วแต่ว่ามันเผอิญไปชนกับเวลาเรียนเราก็ต้องขออนุญาตอาจารย์ ประจำวิชานั้นนะคะแล้วก็
ค่ะ
ติดตามงาน ทำงานส่งงาน
ค่ะ
ตามหลังเพื่อน
ค่ะ
เราจะทิ้งการเรียนไม่ได้ทำงานเสร็จปุ๊บ ทำการบ้านทักหาอาจารย์คุยกับอาจารย์ว่าวันนี้เรียนเกี่ยวกับอะไรคะทำงานเกี่ยวกับอะไรอาจารย์สั่งงานอะไรแบบนี้เนาะ
ค่ะ ตามงานตัวเอง
ใช่
แล้วเวลาเรียนเนี่ยมันมีไหมคะที่แบบว่าเนี่ยต้องเลือกแล้ว มีงานเข้าแล้วก็ตอนนี้ก็มีเรียนแล้วอย่างเงี้ยคุณน้ำอ้อยทำยังไงคะถ้าเป็นงานสำคัญจริงๆเลย
ถ้าเป็นงานสำคัญจริงๆเราก็ต้องเลือกงานเลยเนาะเพราะว่าบางที
ค่ะ สมมุติว่าเป็นงานของมออะไรเงี้ยทิ้งไม่ได้
ใช่ๆๆๆถ้าสมมุติว่าเป็นงานของมออย่างเงี้ยค่ะเขามาจองตัวเราไว้เนาะให้เราไปเป็นพิธีกรพูดในเรื่องนี้ๆถ้ามันเป็นงานใหญ่ๆแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
น้ำอ้อยก็จะ เลือกเนาะเลือกที่จะไปทำงาน
อือฮึ
ทำงานของ
ก็ต้องเลือกงานก่อน
มหาลัยก่อนใช่เอางานก่อนแล้วเราก็ค่อยมาตามงานการบ้านตามเรื่องเรียนของเราอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นงานนอกเป็นงานที่แบบว่าภายนอกที่เขามาติดต่อเราอย่างเงี้ยค่ะน้ำอ้อยก็จะเลือกที่น้ำอ้อยเรียนก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะงานนอกก็จะยังไม่รับแต่ถ้าเป็นงานภายในมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะจะรับ
ค่ะก็เป็นประสบการณ์ที่ได้รับเยอะแยะเลยในช่วงการเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยเนี่ยน่าจะเหนื่อยพอสมควรนะคะก็คุณน้ำอ้อ่ยเนี่ยมีวิธีการที่แบบว่า
ใช
ทำให้ตัวเองหายเหนื่อยไหมคะ
มีค่ะ น้ำอ้อยไม่รู้นะว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนน้ำอ้อยหรือเปล่า แต่วิธีการของน้ำอ้อยอะจากการที่แบบว่าเรียนก็เหนื่อยแล้ว
ค่ะ
ทำงาน MC พิธีกรก็เหนื่อยแล้ว อันดับแรกเลยถ้าเรารู้สึกเหนื่อยๆมีความรู้สึกว่าอารมณ์ของเรามันดิ่งลงมันดาวน์ลง เราจะทำยังไง น้ำอ้อยมีวิธีจัดการกับตัวเองเลยก็คือโทรไปหาพ่อกับแม่
อือฮึ ใช่
โทรไปหาพ่อกับแม่โทรไปหาคนที่บ้านนะทุกคนคะเราจะได้รับกำลังใจแบบ
อืมๆค่ะ
เต็มที่
เต็ม เหมือน
ล้นหลามเลย
เหมือนเราได้ชาร์จแบตใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนเราได้ชาร์จแบตเลยแค่ได้ยินเสียงอะแค่คำที่แม่ถามเราว่ากินข้าวหรือยังเหนื่อยไหมแค่เนี้ยโอ้โฮมันชื่นใจมากเลยอะมันทำให้แบบว่าหายเหนื่อยเลยมันทำให้พลังน้ำอ้อยอะเต็ม
ค่ะ
speed เต็มหลอดเลยก็ว่าได้อาพร้อมที่จะไปบุกไปลุยกับการเรียนแล้วก็การทำงานได้อีกวันหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กำลังใจที่ดีที่สุดที่สำคัญที่สุดของคุณน้ำอ้อยก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคอย support คุณน้ำอ้อยเสมอ ไม่ว่าจะเหนื่อยไม่ว่าจะท้อเพียงใดเนี่ยคุณน้ำอ้อยก็จะโทรไปหาคุณพ่อคุณแม่ทำให้ได้รับกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยตลอดมา และคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะคอย support และสนับสนุนคุณน้ำอ้อยในทุกๆเรื่องทำให้เวลาเหนื่อยหรือท้อเนี่ยก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะที่เป็นกำลังใจ ก็อยากจะให้คุณน้ำอ้อยนะคะฝากถึงน้องๆที่อยากจะมาเรียนสาขาวิชานิเทศศาสตร์หน่อยค่ะ
ค่ะพี่นะคะในนามของตัวแทนสาขาวิชานิเทศศาสตร์ใน EP นี้เนาะพี่ก็อยากจะขอเชิญชวนน้องๆนะคะที่มีความสนใจอยากจะศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา
ค่ะ
แต่ว่ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะเรียนอะไรดีนะฉันจะเรียนคณะอะไรดีสาขาอะไรดีพี่บอกเลยค่ะว่าถ้าน้องๆเป็นคนที่มีความมั่นใจเป็นคนที่ชอบพูดชอบแสดงออกมีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากเป็นพิธีกรดารานักแสดงผู้ประกาศข่าวพี่ขอแนะนำเลยถ้าน้องชอบน้องมาสายนิเทศเลยค่ะนิเทศนะคะน้องจะได้เรียนรู้คู่กับการปฏิบัติน้องๆจะมีศักยภาพเพราะว่าระหว่างที่เราเรียนเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีด้วยแล้วก็เรียนในเรื่องของปฏิบัติด้วย
ค่ะ ใช่
ต้องบอกก่อนว่าสาขาเราเนี่ยเรามีห้องปฏิบัติการแบบครบเครื่องครบครัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นห้องบันทึกเสียง
อืมห้องนี้แบบอลังการ
ใช่ห้องวิทยุโทรทัศน์
ค่ะ
ห้องถ่ายภาพ ฉาก green screen โอ้โหคุณคะ
อื้อฮือค่ะ
ต้องบอกเลยถ้าน้องๆได้เข้ามาเรียนนะพี่บอกว่าน้องๆ
ได้ทั้งประสบการณ์ได้ทั้งความรู้ทั้งสนุกด้วยนะคะ
สนุกด้วยน้องๆจะไม่เครียดเลยไม่มีความเครียดติดหัวเลยแม้แต่นิดเดียว
ค่ะ
อาจารย์แต่ละท่านน่ารักทั้งนั้นเลย และอาจารย์แต่ละท่านนะคะมากไปด้วยประสบการณ์ที่แน่นเอียดพี่บอกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
น้องๆ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณน้ำอ้อยนะคะที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติความรู้ประสบการณ์การทำงานและการเรียนและดิฉันเชื่อค่ะว่าน้องๆที่เข้ามาฟังเนี่ยจะได้รับประโยชน์ความรู้ไม่มากก็น้อยหวังว่าทุกคนจะได้นำไปต่อยอดในการสมัครเรียนนะคะต้องขอขอบคุณคุณน้ำอ้อยมากๆเลยค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่กำลังหาข้อมูลและหาประสบการณ์เกี่ยวกับนิเทศศาสตร์เพื่อที่จะนำไปเป็นแนวทางในการสมัครเรียนต่อในระดับปริญญาตรีสาขานิเทศศาสตร์ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่อยากจะแนะนำน้องๆให้มาเรียนเพื่อที่จะหาความรู้และนำไปประกอบอาชีพในอนาคตค่ะหวังว่าประสบการณ์ที่พี่น้ำอ้อยได้พูดมาจะเป็นประโยชน์ให้คนที่สนใจอยากจะมาเรียนสาขาวิชานิเทศศาสตร์รวมทั้งท่านผู้ฟังจากทางบ้านที่ต้องการข้อมูลที่เป็นประโยชน์ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะคะที่ได้ให้การสนับสนุนรายการ CA Talk มาจนจบ EP สุดท้ายของซีซั่นนี้หวังว่ารายการของเราจะทำให้คุณผู้ฟังได้รับความรู้ที่แขกรับเชิญได้แชร์ประสบการณ์ดีๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้คุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับวันนี้รายการ CA Talk กับดิฉันอุ้มเรืองอดาต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ